บนทางที่ดูไกลลิบตา จะไปหรือมาก็อบอุ่น เวลาแห่งรอยยิ้มของคุณ ถนนดีใจคุณมาเยือน ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวงนั้นแสนจะสุขใจ สุขใช่ไหม ท่องเที่ยวไป ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวงทุกชีวิตได้ผ่อนคลาย สู่จุดหมายด้วยความปลอดภัย กรมทางหลวงของเรา เพลินใจกับทิวทัศน์รอบกาย เท่าที่
กระทรวงคมนาคมและก็ ทุกท่าน ก็ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬที่เคารพนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดบึงกาฬ ก็ ความเกี่ยวข้องผมกับจังหวัดเป็นเรื่องที่ต้องเรียนนะครับว่ายินดีกับพี่น้อง เพราะสะพานแห่งนี้จะเป็นสะพานที่มาพร้อมกับโอกาส โอกาสที่พี่น้องนั้น มีโอกาสที่จะ เพิ่ม ศักยภาพเพิ่มการแข่งขัน ของตัวเองนะครับในการที่จะทำมาค้าขายซึ่งผมเชื่อว่าสะพานแห่งนี้เนี่ยจะทะลุประเทศลาวไปยังเวียดนามไทยมิตรภาพเราก็ต้องเชื่อมลงไปให้ได้ ตรงนี้จะอยู่ในแผน เอ็ม อาร์ แมป ที่เรียกว่ามอเตอร์เวย์นะครับกับรถไฟทางคู่ ที่จะเชื่อมไป ยังอีสานตอนล่างนะครับที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อเชื่อมไปยังช่องจอมที่จังหวัด สุรินทร์เนี่ยนะครับทะลุไปที่ประเทศกัมพูชา นะครับออกเสียมเรียบไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโครงการที่ ในอนาคตนะครับ
ไม่ได้เลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับหัวเรือใหญ่ของกระทรวงคมนาคมท่านศักดิ์สยามชิดชอบครับ ถือว่าวันนี้นะครับเป็นเกียรติมากที่ท่านเดินทางมาที่จังหวัดบึงกาฬมาอยู่จุดที่เรียกได้ว่าเป็นทั้งความหวังเป็นทั้งโอกาสที่คนบึงกาฬมองว่าตอนนี้คือความหวังของเขาจริงๆนะครับร่วมให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันครับพี่ๆสื่อมวลชนเชิญด้านหน้าเลยนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับที่ท่านผู้มีเกียรติของเรานะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วก็เป็นจุดที่เรียกได้ว่าเป็นความหวังเป็นโอกาส ที่ชาวจังหวัดบึงกาฬมองเห็นนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาต่างๆนะครับและในเดือนนี้ครับสะพานมิตรภาพไทยลาว จะแล้วเสร็จนะครับตามกำหนดอย่างแน่นอนนะครับขณะเดียวกันสิ่งที่เป็นความหวังอีกอย่างหนึ่งสนามบินบึงกาฬน่าจะแล้วเสร็จเช่นเดียวกันนะครับขอขอบคุณขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บนทางที่ดูไกลลิบตา จะไปหรือมาก็อบอุ่น เวลาแห่งรอยยิ้มของคุณ ถนนดีใจคุณมาเยือน ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวงนั้นแสนจะสุขใจ สุขใช่ไหม ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวงทุกชีวิตได้ผ่อนคลายสู่จุดหมายด้วยความปลอดภัย เพลินใจกับทิวทัศน์รอบกาย เท่าที่หัวใจต้องการ เดินทางด้วยอารมณ์ชื่นบาน ถนนต้องการคุณมาเยือน ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวงนั้นแสนจะสุขใจ สุขใช่ไหม ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวงทุกชีวิตได้ผ่อนคลายสู่จุดหมายด้วยความปลอดภัย ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวงนั้นแสนจะสุขใจ สุขใช่ไหม ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวงทุกชีวิตได้ผ่อนคลายสู่จุดหมายด้วยความปลอดภัย กรมทางหลวงของเรา ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวงนั้นแสนจะสุขใจ สุขใช่ไหม ด้วยรอยยิ้มริมทางหลวงทุกชีวิตได้ผ่อนคลายสู่จุดหมายด้วยความปลอดภัย